สวัสดีครับหมอท็อปนะครับ
อุ๊ย วันนี้ค่ะคุณหมอเป็นไงคะวันนี้
วันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ
โอ้ยได้เลยค่ะเริ่มเลยค่ะพร้อม
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบจริงๆก็มาจากปัจจัยเสี่ยงหลักๆก็คือความอ้วน
อืม
โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง
อืม
ภาวะไขมันในเลือดสูง ความเครียดและการสูบบุหรี่
โห ครบเลย
ดังนั้นการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้นั่นเอง
ทำยังไงได้บ้างคะคุณหมอ
วันนี้หมอมีมาฝาก 6 ข้อ
เริ่มเลยค่ะคุณหมอ
ข้อแรกคือการควบคุมน้ำหนักตัวนะครับ
โห แล้วมันต้องไม่เกินเท่าไหร่คะเนี่ย
พยายามควบคุมให้ค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI ไม่เกิน 23 นะครับ ถ้าใครมีเครื่องชั่งน้ำหนักที่สามารถวัดมวลไขมันนะฮะ บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเราได้เนี่ยนะครับ ในผู้ชายไม่ควรเกิน 20%
อืมแล้วถ้าผู้หญิงอย่างหนูล่ะคะ
และในผู้หญิงไม่ควรเกิน 30%
อ่า ต่อข้อสองเลยค่ะคุณหมอ
ข้อ 2 พยายามจำกัดการกินน้ำตาลนะครับ โดยเฉพาะน้ำตาลที่เป็นของหวานหรือว่าน้ำผลไม้น้ำอัดลมนะครับ
โห ของชอบทั้งนั้นเลย มันไม่ดียังไงล่ะคะหมอ
น้ำตาลเหล่านี้นะครับเป็นพิษต่อหลอดเลือด ถ้ากินเยอะๆจะทำให้เกิดการอักเสบนะครับ
แค่นั้นเหรอคะ
การอักเสบอันนี้แหละที่จะทำให้เกิดภาวะการอุดตันในเส้นเลือดหัวใจรวมถึงเส้นเลือดสมองได้นะครับ
อืม อืมก็ได้ค่ะไปต่อเลยค่ะหมอ
ข้อ 3 คือการป้องกันไม่ให้เราเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนะครับ
แล้วป้องกันยังไงอะคะ
ตั้งแต่การจำกัดปริมาณโซเดียม การลดอาหารเค็มนะครับ พยายามทำอาหารกินเอง ถ้าเกิดเรากินอาหารนอกบ้านเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับโซเดียมปริมาณมากนะครับ
อืม
รวมถึงการหลีกเลี่ยงนะการกินอาหารแปรรูปต่างๆ processed food ต่างๆนะฮะ เนื้อสัตว์แปรรูปเหล่านี้นะครับ เป็นอาหารที่ก่อการอักเสบ แล้วก็จะมีโซเดียมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
เยอะจริงค่ะ
ข้อ 4 พยายามเลือกกินอาหารที่มีกรดไขมันที่ต้านการอักเสบ
ฮะ แล้วมันมีอะไรต้านได้บ้างคะหมอ
หลักๆก็คือโอเมก้า 3 กับโอเมก้า 9 นะครับ
แล้วเราจะไปหาได้ที่ไหนคะหมอ
โอเมก้า 3 จะเจอในพวกปลาทะเลน้ำลึกนะครับ แล้วก็พวกธัญพืชนะครับ โอเมก้า 9 จะอยู่ในกลุ่มน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าวนะครับ
อ๋อสบาย
แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการกินกรดไขมันที่ก่อการอักเสบนะครับ ตัวหลักก็คือโอเมก้า 6 นั่นเอง
แล้ววันนี้อยู่ที่ไหนอีกนะคะ
จะเจอเยอะในไขมันสัตว์บกนะฮะ ในนมวัว พวกนี้จะมีโอเมก้า 6 เยอะนะครับ
อืมอีกสองข้อต่อมาเลยค่ะหมอ
ข้อ 5 ก็คือการลดความเครียด
หืม ยังไงนะคะ
ความเครียดเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญของโรคเรื้อรังหลายชนิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการความเครียดเราพักผ่อนให้ดีนะครับ เราพยายามคิดบวกนะครับ อันนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้นะครับ
อืม อันนี้ไม่น่ายาก สุดท้ายเลยค่ะ
ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 6 ก็คือการหยุดสูบบุหรี่นะครับ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยเหรอคะ
ถ้าใครสูบบุหรี่อยู่นะครับ พยายามลดแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่จะหยุดสูบบุหรี่ให้ได้นะครับ
แล้วถ้าคนที่เขายังสูบอยู่เนี่ยเป็นยังไงคะหมอ
การสูบบุหรี่จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็มีสารก่อมะเร็งอยู่ในบุหรี่ด้วยนะครับ
อืม เข้าใจค่ะ
อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างชัดเจนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถทำได้ครบนะครับ หมอเชื่อว่าจะสามารถป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะครับ
ขนาดนี้แล้วก็ต้องได้แล้วค่ะหมอ
วันนี้หมอฝากไว้เท่านี้นะครับ
อ๋อ อ๋อเท่านี้เหรอคะอ๋อเท่านี้เนอะได้ค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ